การขาดดุลการค้าและการปฏิรูปที่ซักซ้าคือสาเหตุต้นตอที่พาให้บ่สามารถยับยั้งภัยเงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้นได้
Mik Channel.
สวัสดีท่านผู้ชมกลับมาพบกับช่อง Mik Channel ในมื้อนี้เราจะนำเสนอในเรื่องเศรษฐกิจการเงินในลาวในปัจจุบัน ที่เฟ้อและถีบตัวสูงขึ้นอย่างบ่หยุดยั้ง สืบเนื่องมาจากการขาดดุลการค้าได้ส่งผลกระทบอันหนักหน่วงต่อเศรษฐกิจก็คือชีวิตการเป็นอยู่ของประชาชน แต่ว่ารัฐบาลลาวยังบ่ทันมีวิธียับยั้งท่าเอียนที่เพิ่มขึ้นนี้ได้เทื่อ เนื่องมาจากการปฏิรูปภายในยังซักซ้า อิงตามธนาคารโลกและการสังเกตของนักเศรษฐกิจท่านหนึ่งก็เว้าว่า ภัยเงินเฟ้อของลาวมีท่าเอียงเพิ่มขึ้นอย่างบ่หยุดยั้งนั้น เป็นสัญญาณเตือนว่าคลื่นฟองพายุทางการเงินของลาวยังจะเป็นปัญหาที่สืบต่อกระทบใส่เศรษฐกิจและชีวิตการเป็นอยู่ของประชาชน ในขณะที่มีหลายสาเหตุที่พาให้เป็นเช่นนั้น การขาดดุลการค้าที่เฮ็ดให้เงินกีบของลาวอ่อนค่าลงนับมื้อ คือปัจจัยต้นตอดังที่อดีตพนักงานอาวุโสธนาคารสปป.ลาวท่านหนึ่งได้อธิบายเกี่ยวกับสภาพเงินเฟ้อนี้ว่า
40 เกือบ 10 เกือบ 10 แท้ตามสูตรของธนาคารตรงนี้มันเงินเฮามันหลายกว่าตราต่างประเทศขาดแคลนที่สุดเลย ต้องการเงินตราแล้วบัดนี้บ่มีขึ้นเอิ้นว่าสูตรกฎเกณฑ์คุณคือว่าตัวนี้สำคัญที่สุดเฮาเป็นเบิดเลยเด้มันกระทบเบิดเพราะว่าการนำเข้านี่เกือบ 80% ส่งออก20ขาดดุลอีกขาดดุลการค้าขาดดุลงบประมาณอีกเพราะว่าตาม 60,000 ล้านนะ 60,000 รายจ่ายและรับอีก 40,000 ตื้อนะมันขาดดุล 20,000 ตื้อเด้
นอกจากนี้ท่านอธิบายอีกว่ารัฐบาลยังขาดวิธีบังคับใช้กฎหมาย หรือกฎระเบียบด้านธนาคารอย่างเคร่งครัด มันเป็นไปได้ยากที่จะยับยั้งท่าเอียงเพิ่มขึ้นของปัญหานี้ได้ ซึ่งท่านยกให้เห็นว่า
คันมันเว้าเรื่องไอ้นี่แหละเดี๋ยวนี้ใช้บัญชี5สกุลประเทศลาวนี่นะโดลาร์ใช้เงินบาทใช้เงินหยวนใช้เงินดงใช้เงินกีบไปนำกันนะถ้าว่าเฮาเอาเงินเป็นเงินกีบหัวหน่วยเป็นเงินกีบประเทศลาวนี่นะเงินดอลลาร์ก็ใช้ได้เงินหยวนก็ใช้ได้เงินดงก็แต่ต้องได้ผ่านธนาคารเบิดประชาชนซื้อขายจ่ายกันเลยนะมันเฮ็ดให้ความสามารถซื้อของเงินมันตกต่ำ เงินเฟ้อแม่นความสามารถซื้อของเงินตกหรือว่าเงินเฟ้อเงินหลายกว่านี่เฟ้อเขาบ่ต้องการเงินกีบเขาต้องการเงินตราต่างประเทศท่านมันหลายรูปแบบนั้นแต่ว่าสำคัญที่สุดเรื่องการทุกเม็ดเงินมันต้องผ่านทางระบบธนาคารเบิดต้องได้เปิด LC มันต้องได้เปิด TT รับเดี๋ยวนี้มันบ่แม่นมันส่งออกปั๊บมันก็ไปเอาเงินสดให้ขึ้นบางเทื่อมันก็ออกเช็คให้เลยว่าสุดท้ายก็จะมาฮอดธนาคารจะมาจ่ายธนาคารแต่ว่าฮอดธนาคารแล้วหั่นนะบ่แม่นเงินดอลลาร์ได้บัดนี้มันเป็นเงินบาทเป็นเงินอื่นเขาก็ขาดแคลนบาท
ภายในเพียง 10 เดือนเท่านั้น ภัยเงินเฟ้อได้เพิ่มขึ้นจาก 6.25% ในเดือนมังกร มาเป็น 38.46% ในเดือนพฤศจิกายนนี้ แต่ปัญหาเงินเฟ้อด้านเสบียงอาหารแม่นยิ่งสูงกว่านี้อีก ซึ่งก็คือเพิ่มขึ้น 42% เมื่อเทียบใส่กับเดือนเดียวกันของปีที่ผ่านมา อิงตามเว็บไซต์ขององค์การ Tech Profit นอกจากนั้นในรายงานการติดตามเศรษฐกิจของลาวในเดือนตุลาที่ผ่านมา ธนาคารโลกก็เว้าว่า ນອກຈາກໄດ້ຮັບຜົນກະທົບມາຈາກສະພາບແວດລ້ອມທີ່ເຕີບໂຕຊ້າຂອງເສດຖະກິດໂລກ, ການຊັກຊ້າໃນການປະຕິຮູບຢູ່ພາຍໃນປະເທດກໍພາໃຫ້ເງິນກີບລາວອ່ອນຄ່າລົງຢ່າງວ່ອງໄວ. ໃນໄລຍະ 10 ເດືອນທີ່ຜ່ານມາ, ເງິນກີບຂອງລາວໄດ້ອ່ອນຄ່າລົງ 68%. ສະນັ້ນທາງທະນາຄານໂລກໄດ້ຫຼຸດອັດຕາການຄາດຄະເນການເຕີບໂຕທາງເສດຖະກິດຂອງລາວໃນປີ 2022 ນີ້ ລົງຈາກ 38% ໃນເມື່ອກ່ອນມາເປັນ 2.5%. ໃນຂະນະດຽວກັນ, ລາຍຮັບ ຫຼື ເງິນເດືອນຂອງຜູ້ອອກແຮງງານຍັງຄືເກົ່າ, ເຊິ່ງເຮັດໃຫ້ຊີວິດການເປັນຢູ່ຂອງເຂົາເຈົ້າຝືດເຄືອງ, ດັ່ງທີ່ນາງໜຶ່ງເປັນກຳມະກອນໂຮງງານຕັດຫຍິບແຫ່ງໜຶ່ງໃນນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນກໍເວົ້າວ່າ.
ໂດຍລວມແລ້ວລາຍຮັບແຕ່ລະເດືອນແມ່ນໜ້ອຍຫຼາຍ, ເດືອນໜຶ່ງຕົກປະມານ 1 ລ້ານຫາ 2 ລ້ານ, ແຕ່ວ່າຄັນມາທຽບໃສ່ກັບກິນຢູ່ ຄ່າພັກເຊົາຫ້ອງແຖວກະຕົກເດືອນລະ 700,000, ເຂົ້າສານກະມື້ໜຶ່ງ 150,000 ເນາະ, ແລ້ວຄ່າໄຂ່ກະຖືກແຕະລະ 65,000, ເຊິ່ງວ່າທຸກຢ່າງນີ້ແພງຫຼາຍ ຖ້າທຽບກັບເງິນເດືອນ. ບາງເດືອນມັນກະຢາກວ່າບໍ່ພໍໃຊ້ເນາະ, ຫຼາຍອັນມັນກະແພງ, ລາຍຈ່າຍກະບໍ່ຢາກພໍນະແຕ່ລະເดืອນ.
ສະຫຼຸບແລ້ວ, ໄພເງິນເຟີ້ທີ່ສູງຂຶ້ນ ແລະ ການປະຕິຮູບທີ່ຊັກຊ້າຄືບັນຫາຕົ້ນຕໍທີ່ເຮັດໃຫ້ເງິນກີບຂອງລາວເຟີ້ສູງຂຶ້ນຢ່າງໜ້າເປັນຫ່ວງ. ໃຫ້ຮູ້ວ່າຄື້ນພາຍຸທາງການເງິນຍັງຈະສືບຕໍ່ກະທົບເສດຖະກິດ ແລະ ຊີວິດການເປັນຢູ່ຂອງຄົນທີ່ມີລາຍໄດ້ຕ່ຳຢູ່ລາວ. ແລະ ທັງໝົດກໍຄືສິ່ງທີ່ເຮົາຢາກຈະນຳສະເໜີໃນມື້ນີ້. ຫວັງວ່າທ່ານຈະໄດ້ຮັບສາລະດີໆ. ສຳລັບທ່ານໃດທີ່ວ່າເບິ່ງຊ່ອງເຮົາຢູ່, ຖ້າຄິດວ່າຊ່ອງເຮົາມີສາລະ ຫຼືວ່າມີປະໂຫຍດ, ຢາກສົ່ງເສີມ ຢາກຊັບພອດກັນ ກໍຢ່າລືມກົດຕິດຕາມຊ່ອງ, ເພາະວ່າການກົດຕິດຕາມຊ່ອງຄືຊ່ອງທາງດຽວທີ່ຈະເຮັດໃຫ້ເຮົາມີກຳລັງໃຈຜະລິດຄອນເທັນດີໆອອກມາເລື້ອຍໆ. ຫຼືສຳລັບທ່ານໃດທີ່ວ່າຢາກຕຳໜິຕິຕຽນ ຫຼືວ່າຢາກຝາກຂໍ້ມູນ ກໍຝາກໄວ້ໄດ້ເລີຍພາຍໃຕ້ຄອມເມັນຂອງເຮົາ. ຫຼືສຳລັບທ່ານໃດທີ່ວ່າຢາກທັກທາຍໂອ້ລົມເປັນການສ່ວນຕົວ ກໍຢ່າລືມທັກມາເລີຍ ເຟສບຸກທີ່ຂຶ້ນໜ້າຈໍໃນຕอนນີ້. ຢ່າລືມໃຫ້ກຳລັງໃຈກັນໂດຍການກົດຕິດຕາມຊ່ອງ. ຂໍຂອບໃຈ.